เวลาที่เราพูดถึงซอสโบโลเนสนะครับเราจะคิดถึงซอสที่มี base เป็นมะเขือเทศนะครับผัดมากับเนื้อหมูเนื้อวัวนะครับแต่ในวันนี้นะครับ Agnesi มีซอสพาสต้าออกมาในรสชาติของโบโลเนสนะครับซึ่งไม่มีเนื้อสัตว์ครับเพราะว่าส่วนผสมของเขาคือเนื้อจากพืชวันนี้เราจะใช้ซอสตัวนี้นะครับเสิร์ฟมาคู่กับเส้นพาสต้าที่มีชื่อว่าเพนเนเต้นะครับจะเป็นเส้นที่คล้ายกับเพนเน่แต่เล็กกว่าเพิ่มด้วยส่วนผสมของเห็ดหอมแครอทและก็หอมใหญ่ครับ ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับเพราะว่าสูตรนี้เรามีตัวช่วยนั่นก็คือซอสโบโลเนสผสมเนื้อจากพืชของ Agnesi ลองทำกันดูนะครับ